นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง X-TREAM Channel ของผมนะ วันนี้ก็อยู่กับช่วงล่าท้าหวดนะ วันนี้ก็มาตีบวกนะ ตัวของทีมบาร์เซโลนานะ นั่นก็คือ นี่ครับ Jordi Alba นะ 4+2 นะ ใช้สูตรไหนครับ 1ครับ รอจังหวะ 2ครับ คือผมจะหมุน5จนใน2ครับ หมุนให้ไอ้ตรงนี้หมุน5ครั้งครับ 3ครับ แล้วก็ชนข้างใน2ครับ สูตรนี้เอาไปใช้กันได้ครับ 4ครับ และ 5ครับ ไปเลย 1ครับ และ 2ครับ กดครับ เอามา Jordi Alba ไปแล้วครับ Jordi Alba เรียบร้อยโอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย แหกอีกแล้วครับ เซ็งกันไปเลยทีเดียวนะ ก็นะครับ เซ็งว่ะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ